EP ห้า นะคะ การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ในส่วนวิธีการที่เป็นการลำเลียงสารโดยการสร้างเวสิเคิลนะคะ ทีนี้เนี่ยเรามาดูภาพรวมเนาะไอ้ฝั่งซ้ายที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยกับฝั่งขวามันแตกต่างกันอย่างไร ฝั่งซ้ายเนี่ยคือการลำเลียงสารนะคะ ที่แบบค่อนข้างสารมีขนาดไม่ใหญ่มากเนาะลำเลียงด้วยสี่วิธีนี้นะคะ แต่เมื่อใดก็ตามที่สารเนี่ยมันมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่จะผ่านเยื่อหุ้มเซลล์มาได้นะคะ มันจะต้องใช้วิธีนี้ค่ะ โดยการสร้างเวสิเคิล เวสิเคิลคืออะไรภาษาบ้านๆนะคะ จะเรียกว่าถุง โดยการลำเลียงโดยการสร้างเวสิเคิลนะคะ จะมีทั้งหมด สอง รูปแบบย่อยคือ endocytosis แล้วก็ exocytosis ทีนี้เนี่ยมีสองชื่อใช่ไหมคะ มันเรียกตามทิศทางของสารนะคะ ก็คือถ้าเอาสารเข้ามาภายในเซลล์ จะเรียกว่า endocytosis แต่ถ้าลำเลียงออกจากเซลล์ เราจะเรียกว่า exocytosis นะคะ ตัวแรกนะคะ endocytosis นะ endo นะคะ คือเข้าเนาะ ทีนี้เนี่ยมันคือที่ครูบอกว่ามันลำเลียงสารโดยที่สร้าง vesicle หรือสร้างถุงนะคะ ให้เราเรียนดูนะ ด้วยความที่สารนะคะมันมีขนาดใหญ่เนาะ ไอเม็ดแดงๆเนี่ยค่ะ มันไม่สามารถเคลื่อนที่ตามเส้นสีเขียวที่ครูวาดได้นะคะ ก็คือไม่สามารถผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้โดยตรงนะคะ เพราะมันมีขนาดใหญ่เกิน ดังนั้นเซลล์นะคะ จะสร้างถุงขึ้นมาหรือสร้าง vesicle ขึ้นมา สร้างยังไงนะเรียนดูนะลูก เห็นไหมคะ ตรงเส้นตรงนี้ที่ครูกำลังลากอยู่จริงๆมันคือเยื่อหุ้มเซลล์เนาะ ทีนี้เยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ มันมีการแบบพับตัว ย้อยตัวลงมาเพื่อให้มีลักษณะคล้ายๆกับถุงนะคะ แล้วสารที่เราอยากให้มันเข้ามาภายในเซลล์เนี่ย มันก็จะค่อยๆนะคะ ขยับเข้ามาอยู่ที่บริเวณกระเปาะหรือถุงที่มันแบบทำห้อยๆไว้ใช่ไหมคะ พอสารพวกเนี้ยมันเข้ามาในไอ้ตรงที่เราย้อยลงมาแล้ว มันก็จะค่อยๆเป็นไงคะ อ่า ปิด ปิดปากให้แคบลงเรื่อยๆ แคบลงเรื่อยๆ จนสุดท้ายเป็นไงคะ ตัดกลายเป็นถุงได้เลยใช่ไหมตรงนี้ค่ะ ที่เราเรียกมันว่า vesicle ซึ่งอีตรง vesicle นี้มาจากไหน ก็มาจากอีตรงเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยแหละค่ะ ที่มันหลุดลงมาเนาะ นะคะ เราเรียกวิธีการนี้ว่า endocytosis คือการนำสารเข้าเซลล์โดยการสร้าง vesicle หรือสร้างถุงนะคะ ตัวอย่างของ endocytosis ก็คือการนำเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่เซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือสมมุติตรงนี้นะ คือเซลล์เม็ดเลือดขาวใช่ไหมคะ ก่อนหน้าที่มันจะกลายเป็นถุงนะคะ ตอนแรกมันเป็นไงคะ ตอนแรกเนี่ยมันอาจจะอยู่แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเป็นไง มันก็ค่อยๆขยับสีเขียวเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนล้อมรอบนะคะ จนกลายเป็นถุงหรือ vesicle นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือการที่อะมีบาเนี่ยค่ะ จะทานอาหารหรือกินอาหารเนี่ย มันก็จะใช้วิธี endocytosis เหมือนกันนะ อย่างต่อไปนะคะคือ exocytosis นะคะ exo นะคะก็คือการลำเลียงสารออกจากเซลล์โดยการสร้าง vesicle เนาะอ่าตอนนี้สารที่เราอยากลำเลียงออกก็คือสีเขียวๆเนาะอ่าส่วนตัวนี้ก็คือ vesicle ใช่ไหมคะอีสารอันนี้ค่ะมันใหญ่เกินกว่าที่จะออกไปเองได้ทีละเม็ดเนาะมันก็เลยต้องสร้างเป็นถุงแล้วถุงตัวนี้ค่ะ vesicle ตัวนี้มันก็ค่อยๆขยับไปชิด เยื่อหุ้มเซลล์ขยับเข้าไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยมันไปรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์เสร็จ มันก็จะมีทำการ เปิดช่องให้เป็นถุงเปิดปากถุงอะค่ะ แล้วเม็ดพวกนี้ที่เราต้องการลำเลียงออกก็จะออกไปจากเซลล์ได้นะคะ ตัวอย่างของ exocytosis ก็คือการหลั่งเอนไซม์จาก ที่กระเพาะอาหารที่ผิวกระเพาะอาหารให้ออกมานะคะ จะเห็นว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีการหลั่งอะไรสักอย่างหนึ่งที่ออกมาจากผิวกระเพาะอาหารสู่บริเวณกระเพาะอาหารตัวนั้นเนี่ยมันคือไฮโดรเจนไอออนถูกปะแต่ไฮโดรเจนไอออนนะคะมันไม่ได้มีขนาดใหญ่เท่ากับเอนไซม์หรือน้ำย่อยดังนั้นเนี่ยก็ใช้วิธี Active Transport ได้แต่พอมาเป็นเอนไซม์หรือน้ำย่อยอะค่ะมันมีขนาดใหญ่เกินดังนั้นเนี่ยต้องไปสร้างเป็น vesicle ก่อนแล้วค่อยออกมาสู่กระเพาะอาหารบริเวณกระเพาะอาหารเนาะ จบแล้วค่ะ EP ห้า